What's in the box? A yo-yo is in the box. Do ta ta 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 do ta ta.
Hello everyone. Today we are going to learn a toy shop. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาต่อที่ร้านขายของเล่นของเรากันนะคะ เราไปเยี่ยมร้านขายของเล่นกันพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า นักเรียนเห็นอะไรมั่งคะ มีอะไรมั่ง มีหุ่นยนต์ไหม มีตุ๊กตาบาร์บี้ไหม อ่า มีรถแมคโครไหม มีหุ่นยนต์ไหม อ่า มีตุ๊กตาบาร์บี้ไหม มีหุ่นยนต์ไหม นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่บทเรียนของเรานะคะ นักเรียน อ่า ครั้งที่แล้วเราเรียนถึง there are many kinds of toy เราเรียนถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะคะ จะได้ไปเนื้อหาใหม่นะคะ Yesterday was Thai Children Day. Day was on second Saturday of January. Mom and Dad took my brother and me to a toy shop. It was a big shop. There were many kinds of toys. อ่ะเราเรียนกันถึงนี้นะคะ ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเด็กของไทยนะคะ มันจะอยู่ในเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม คุณพ่อและคุณแม่ก็พาฉันแล้วก็น้องชายไปที่ร้านขายของเล่น มันเป็นร้านที่ใหญ่แล้วก็มีมีของเล่นมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ถึงนี้นะคะอ่ะเรามาดูต่อในบรรทัดที่สี่หนังสือของนักเรียนอยู่บรรทัดที่สี่นะคะ เราไปช้าๆ My brother and I walk to the doll section. My mom said, "You can choose the one you like." I like the Barbie. I chose the one in a long pink dress with high heel, a jewelry, a handbag, and a necklace. My brother chose a robot. He collected many of them. This robot could walk, run, sing, speak, and tell the time.
We were many happy before coming back home. We had dinner at a Chinese restaurant. The food was delicious. อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน คราวนี้เรามาแปลพร้อมๆกันนะคะอ่ะ My brother and I walked to the doll section. น้องชายของฉัน และฉันเดินไปที่หมวดหมู่ของตุ๊กตา หรือในส่วนของตุ๊กตา My mom said คุณแม่ของฉันพูด You can choose the one you like. คุณสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างที่คุณชอบ I like Barbie. ฉันชอบตุ๊กตาบาร์บี้ I chose the one in a long pink dress. ฉันเลือกตัวหนึ่งที่สวมชุดสีชมพู สวมรองเท้าส้นสูง high heel a jewelry เครื่องประดับ a handbag กระเป๋าถือ and a necklace แล้วก็สร้อยคอ My brother chose a robot. น้องชายของฉันเลือกหุ่นยนต์ He collected many of them. เขาสะสมหุ่นยนต์ไว้เยอะมาก This robot could walk. หุ่นยนต์สามารถเดิน run วิ่ง sing ร้องเพลง speak พูด and tell the time แล้วก็บอกเวลา We were very happy. พวกเรามีความสุขมาก Before coming back home ก่อนที่จะกลับบ้าน We had dinner at a Chinese restaurant. เราทานมื้อค่ำที่ร้านอาหารจีน The food was delicious. อาหารอร่อยมาก ครูคิดว่านักเรียนน่าจะจะพอที่จะไปไปฝึกซ้อม แล้วก็ไปหัดอ่านกันได้นะคะ แล้วก็ส่งผลงานมาสักสามบรรทัด มาให้ครูชื่นชมนะคะสำหรับวันนี้ bye see you later.